โอเค อัดแล้วยัง น่าจะอัดแล้วใช่ไหมโอเค เสียงอาจจะด้านไปหรืออาจจะเบาไปนะ โอเค วันนี้ผมจะมา modify ปืน เอ เค สิบสอง Assault Rifle นะฮะ ตอนนี้ใกล้เลเวลเต็มแล้วไหม น่าจะเต็ม เจ็ดสิบห้า โมยังไงให้ปืนนิ่ง ตอนนี้ผมใช้เป็นกิบเป็น Tactical กิบอะไอไม่รู้กิบที่อะไรเนี่ย แซด เอฟ เอส จี อะไรเนี่ย แล้วก็ปืนลั่นเน้นเราเน้นนิ่งอย่างเดียว เพราะว่าอย่างอื่นมันคือตัวแดงหมดเลย ดูว่าวะมีอะไรดีกว่าตัวนี้ไหม อันนี้เน้นคุมปืนนะ แต่ปลายไม่สวย อันนี้ก็คุมปืนแล้วก็มันลดค่าค่าซูมปืนเราไปที่ ห้าสิบเอ็ด อันนี้ลบไปสี่ ก็คืออันที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละ มาอันแรกเลย อันที่สาม จากอันแรก ใช่ เพราะมันบางอันก็เพิ่มระยะยิงแล้วก็มันลดค่าเนี่ย ไอ้ค่าปืน ใช้อันเดิม แล้วก็เลเซอร์ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เฮ้ย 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 เปลี่ยนได้อะ โอ้ เปลี่ยนได้แล้ว มันแค่เพิ่มระยะยิง เอ้ย อัตราการลั่น อัตราการลั่น เอ้ย เออ อัตราระยะเป็นสามระยะวางผลเป็น สามสิบห้า เมตร แต่ไม่เอาแบบเดิมละ เดิมๆ อันนี้ก็ปรับให้เป็นสักสองข้างนะฮะ ฮอร์โม เพราะว่ามันจะเพิ่มในการคุมปืนให้นิ่ง แม็กเสริมเป็นแม็ก อ่า แบบดำ ที่แรกชอบแบบนี้นะ แบบนี้ก็สวย แต่อันนี้ดีกว่า เคยลองตัว สี่สิบห้า นัดแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เท่เท่าไหร่ ไม่คือ อันนี้ก็ยิ่งหนักทำให้ปืนหนัก ก็เลยใช้สามสิบนัด อ่า holoscope เน้นเป็น gyroscope แบบแดงฮะ เพราะว่าจะได้ส่องง่ายๆ อันนี้ก็ อะไรวะ รองแก้มเหรอ รองแก้มเป็น Stabil Star Stabil วะ Star Stabil Stock แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรดีนะ เพราะนอกจากมันจะ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ปืนนิ่งเลยนะ ถ้าว่าอันนี้เนี่ย แต่เราไม่ได้เน้นยิง scope ดิ เฮ้ย กิบนี้ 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 กิบนี้ดี ก็คืออันไหนเขียวก็ใส่ไปเถอะ ไม่ต้องแต่งตามหรอก เราคิดว่าอันไหน อันไหนเขียวก็ใส่ไป เฮ้ย เฮีย อ้า กิบ อันไหนวะ ไอสัตว์ ที่กูใช้อันไหนวะเมื่อกี้ อ้าว เฮีย หาย หายไปเลย อันไหนวะ อันนี้เหรอ ใช้นี้ เออ เราใช้อันนี้ ไม่เปลี่ยน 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 เราจะค่อยเขวไม่ได้ อันนี้ปะวะ มาใช้นี้ปะวะ อันนี้ถูกแล้ว นี่ไง Tactical Stable นี่อันนี้ก็ดีนะ แต่มันลดลดในการลดเวลาในการซูม เดี๋ยวปืน เฮ้ย แต่ปืนเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่ามันดีที่สุดของไอ้ปืนนี้แหละ โอเค น่าจะเท่านี้ ไปลองกันได้นะ แต่อันนี้ขาตั้งไม่ใส่ เราไม่ได้สายซูม สายขวาไม่ใส่ทำให้ปืนหนัก โอเค ไปลองกันเลย สามนาทีแล้ว โอเค นิ่งแล้ว ปืนนี้ดียังไง อ่า มันรูดเร็วกว่า คิว บี แซด นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิป คิว บี แซด ลง ไม่รู้ว่าทำไปอย่างเดี๋ยวไปขอเช็คก่อน ก็ไลฟ์สดยาก ไลฟ์สด มันดึงจอเข้าไม่ได้ ระยะผลหน่อย แต่ตอนนี้เราเน้นระยะใกล้อะ เดี๋ยวเอา คิว บี แซด ให้ดู เดี๋ยวไม่รู้ว่าทำคลิปแยกหรือยังนะ อันนี้ก็ปรับปืนโมซ้ายขวานี่เรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ เรายังไม่เซียนขนาดนั้น อ่า และมารีวิวเกมเอา เอ เค สิบสอง ดีกว่า เอ เค สิบสอง เออ เอ เค สิบสอง ดีกว่า เราลองไปเล่น เอ เค เอ็ม นะ ไอ้กระสุนมันลั่นช้าไปมันดังตัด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 มันไม่ได้ปรื๊ด แต่มันแรงนะ กระสุนเวลายิงมันแรงมาก แต่ไอ้นี้ผมคิดว่าดีกว่า ดีกว่าเป็นเท่าตัว ใช่ครับ ดีกว่าเป็นเท่าตัว หนึ่ง ไม่อยากไปไกลอะ
Attack! Keep them out.
ส่วนกูเนี่ย
This way.
โอ้โห กำลังวัดเลย
I'm injured! Help me!
เพื่อนใช้โควต้าใช้เหมือนกันดีกว่า เออกำลังว่าจะโชว์โหดสักหน่อยเนี่ยล่วงเลยแป๊บเดียวก็ล่วงแล้ว
You're lucky you have me. Triple blow the charge up!
เหี้ยกูใจหมดเลยสัส
We've neutralized objective Alpha.
อุ้ยเหี้ยหลังเข้า มาก่อน ไม่ได้โชว์โหดไม่ได้โชว์โหดเลยโดนยิงก่อน
Attack! Keep them out!
ไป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 
Heading to this place.
หุย ไอ้เหี้ย รู้ได้ไงวะ โอ้ไอ้ นั้นวะ
Come to my aid!
รู้สึกว่าหลังเข้านะ โอเคเคลียร์แล้ว
This way.
ปืนมันรูดดี ว่ะ
Our forces are moving to attack Bravo two. The enemy has taken objective Bravo two. Our forces are moving to attack Bravo two. Enemy objective marked. Regroup and take it down.
Move there. That was close.
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์แม่งมองไม่ทัน โอ้โหระเบิดสองตัวแม่งไม่ตาย ไม่น่ามาเพื่อน ยังไงเราต้องโหบไป
Attack!
แดงเกอร์ สองอ่ะ
Keep them out!
เอ้ย เบต้าทู เขาจะว่าหลบทันนะ
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
โอเคพัง ฝั่งกิจมาละ อ๋อใช่ตัวเอง
This way!
โอ้เชี่ยโดนระเบิดติดตัว ไม่ทันเลย
Medic! I'm here! Come to my aid!
ช่วยก่อนช่วยกูก่อน เออ
Win this.
โอ้ยมาไปเอาวะเขาจุดสีแล้วละ
This is their last line of defense. Strategic beacon deployed.
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เขย่าเจอเขย่าขวัญยังไงล่ะ เข้าได้ยังเข้าได้แล้วโอเค ใช้โควต้าไปเลย
Good work. Objective cleared.
ซ้าย
I'm injured! Help me!
Help me อ้าวชนะ เฮ้ยไววะยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะอีกคลิปหนึ่ง มันยังไม่สะใจวะ ปืนนี้แบบที่แล้วแม่งฆ่าไปได้หกสิบตัวนะ โหแปดพันหนึ่ง best team แต่ยังไม่ best team ปะ ใช่นี้เพราะเพื่อนช่วย มาดูอีกรอบนี้ แบบอะไร ไอ้ แบบเมื่อกี้ชนะแล้วแม่งล้มเอาล้มเอา อุ้ยสายนี้ไอ้ด้วยมีอะไรฮะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ได้แล้วนะฮะ ได้ป้ายโลโก้แล้ว คลิปน่าจะได้อยู่เนาะน่าจะไม่ดังเกินไป
Defend this sector, whatever it takes.
นี่แม่งฝ่ายตั้งรับเสียเลย เดี๋ยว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  ผมต้องเป็นแมวนี้
The enemy has taken objective Alpha.
Move there.
อืม แกงล้ม
Enemy tank right there! Go get him!
โอ้ยเหี้ยแม่งไปไม่ทันโดนหลอยก่อน ว่าจะไปต่อต้านรถถังสักหน่อย
Attacking objective Alpha.
แต่บางทีมันแล้วแต่แมตช์นะเพราะว่า บางทีเราก็ได้ค่า
Hold on! On my way! Get up! I'll fight with you!
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
โอ้โหแล้วมึง ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย เนี่ยเขาเสียมันดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นฟ้านิดนึง ไอ้นัวนัวกันละ
The enemy has cleared objective Alpha.
โอ้โหโดนลูด
Need aid!
เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
I'm here!
ส่งของครับ หล่อยเนี่ย
Move there! I'm injured! Help
ไอ้ยี่หนัวกันจัด ได้เจ็ดละ อ่าลดให้มันเหลือสักสองร้อยก็พอ
Objective Bravo two lost. Objective Bravo two was captured by enemy forces.
หน่วยต่อต้านรถถังทำงาน
Allied forces are attacking the objective.
พังแล้วหนึ่ง นี่ไปไหนหมดวะ
The enemy forces are dwindling. Hold the line.
โอ้มันพากันซุ่มยิงหมดเลยเนี่ย
Strategic beacon ready to deploy.
Defend this sector, whatever it takes.
ไม่ชอบอ่ะรถถัง โอ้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 อ้าว มา
We have cleared objective Bravo two.
รถถังรถถัง
Press on.
โอ้เชียออกออกแมป
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Enemy tank low!
โอ้โหสัตว์ยัดหน้า ยัดแม่
The enemy is on their last leg. Our victory is close. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
ไอ้เหี้ย เข้าแค่ครึ่งเมืองเหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่ง กู
Defend this sector, whatever it takes.
Enemy tank right there! Go get him!
เอ้า ไปไม่ได้อะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Enemy tank located!
Guided missiles launched. Do not leave the battlefield.
ตึง เรียบร้อยหน่วยต่อต้านก็ ถัง
Strategic beacon ready to deploy.
คุ้มไอสัตว์สองพันเนี่ย คูดาว <laughs> ตายบ่อยเกินนี่เยอะคูดาว เป็นไงล่ะเจอหน่วยต่อต้านรถถังเข้าไป
Smoke screen incoming.
Enemy here!
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
โอ้ยแกเจาะไม่ได้หรอก ชนะแล้วไงล่ะ
Artillery barrage ready.
Defend this sector, whatever it takes. Roger that. Artillery barrage incoming. Enemy has taken objective Bravo two.
ตอรี่ โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปวันหน่วยต่อต้านรถถัง ตึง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 เบสทีมไม่น่าได้นะ เบสทีมเพื่อนมันโอ้เห็นไหมมันยิงได้เยอะเจ็ดสิบกว่า ไม่รู้มันแต่มันตอนเล่นอะ อ่าเอเนจีมันต้องคูลแบบ ใช้เยอะเดี๋ยวลองตัดก่อน น่าจะตัดได้สักแป๊บหนึ่ง Victory Victory คิงชานะ สามพัน โอ้ถ้าเบสทีมเป็นสี่พันโอ้เข้าใจเข้าใจละ ตันยังเนี่ย สามเจ็ด ปืนอะไรวะ ไม่ได้ ปืนอะไรวะที่เราจะเอา สี่สิบเก้านี่อย่างไกลเลย ตันหรือยังไปสิบสอง ซึ่ง แพลตินัม เอามามามา โอเคน่าจะเท่านี้ก่อนไปแล้วจุ๊บมา